วันนี้เสี่ยเอ็มยังไม่รวยเท่าไหร่เดี๋ยวถ้ารวยแล้วเสี่ยจะแจกยิ่งกว่านี้ครับผม
ครับ ดูลูกหยิบของให้ลุง ครับ
นี่เรามาแจกของกันที่
ครับป้า
ทางขึ้นบ้านแยงนะครับผม วันนี้วันคล้ายวันเกิด เสี่ยเอ็มดินซิ่ง
เออแม่เรามีมา
บ่อดินสุรศักดิ์คจมาศการโยธาบ่อทองคำนะครับ วันนี้
เอามาช่วยกันแจกดิ
วันคล้ายวันเกิดเสี่ยเอ็มนะครับ
ต่อแถวมาเลยครับ ช้าๆผมย้ายที่แล้วนะ แม่ผมก็ดูว่าปลาคาร์ฟดูหน้าคาบุกิ เออ ย้ายไม่มีรองเท้าเหรอเอาอะ ครับ หมดยังครับ ครับไอ้พ่อมาได้เอา ครับ
เขา list รายชื่อมาอยู่แล้วอะเราก็แจกตามรายชื่อเลย
แจกตามรายชื่อเลยเอาจริงไหมครับตามรายชื่อ น่ะคนนั้นเขาเจ๊ก
อ่าเขาติ๊กติ๊กติ๊กอยู่น่ะใครมาน่ะมาใครมาใครไม่มาเขารู้อะ เหลือกี่คนที่ยังไม่มาก็เดี๋ยวเสียฝากฝากไว้ฮะ
ขอดูรายชื่อเขาด้วยมันเหลือกี่คนนะครับ ห้าคนเอาไว้เลยนะห้าชุดเอาไว้ห้าชุดเอาไว้ห้าหกชุดก็ได้ ไว้หกชุดอะ
เอ็มไว้เอา มาลงมานี่แล้ว
ลองแบกผ้าหน่อยดิ ไม่ไหวนะ มาเลยก็มา จำหน้าผมไว้นะปีหน้าใครจะปรึกษาติดต่อร้านนี้เลยนะครับ เราให้เฉพาะพวกผู้ยากไร้และยากจนอยากจนไม่ให้
เดี๋ยวไปแพ็กอีกมีน้ำอีก
เดี๋ยวต้องไปแพ็คอีกเพราะว่ามีมาม่ามี
คงเอามาแหละ
ถุงถุงเอามาเอามามั้งแค่ถุงเอามาเปล่ากล่องถุงเราอะ กล่องที่เราใส่ถุงอะ
เฮ้ยแล้วแจก
ที่สำหรับแพ็คอะ
ไอ้อามไอ้ขึ้นรถมามั้งกล่องกล่องอ่ะ
เฮ้ยเราขาวปะเนี่ย